ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผม themriseeyou นะครับ ตอนนี้เรามารวมตัวกันอยู่ที่ซอนอูนะครับ เนื่องมีภารกิจของกิจกรรมวันแม่นะครับ ก็กิจกรรมก็มีอยู่ว่าให้เราไปรับภารกิจที่ประมุขพรบันนะครับ แหลกมากเลยอยู่ห้าจอโอเค นี่ก็วิ่งมาเลยครับ วิ่งมาที่ประมุขครับ ภารกิจเวลสิบครับ ต้องมีระดับเลเวลสิบขึ้นไปนะครับ โอเค ก็รับภารกิจที่ความรักของแม่นะครับ ก็ยืนยันแม่งมาเลย มันก็จะได้ buff ความรักของแม่นะครับ เอ่อ นานประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ รอ buff นี้หมดแล้วก็ไปส่งที่ซอนฮูนะครับอ้าวเจ้าหันกวางก็ตามมาอีก โอเค ตามมาก็ตามครับ ผมตามมันวิ่งเร็ว โอเค เราก็นั่งรอหรือว่าเราไปเวลก็ได้นะครับ ให้ครบหนึ่งชั่วโมงประมาณนั้น แล้วก็มาส่งภารกิจที่ซอนฮู นี่ครับ ภารกิจแจก Pink Heart Heart หัวใจเนี่ย โอเค แต่ต้องครบหนึ่งชั่วโมงนะครับ เอ่อ ของรางวัลกิจกรรมนะครับ มันก็มีเงื่อนไขว่าต้องสะสมให้ครบ หัวใจสามดวงนะครับ โอเค หากเรากดยันอยู่มันจะได้ใจวันละ สองดวงครับ โอเค เราไม่กดเราก็ได้ดวงเดียวนะครับ ธรรมดาปกติ basic basic อ่า แล้วก็ของรางวัลของกิจกรรมนี้ก็มีอยู่ว่า แลกเงินนะครับ แลกเงินก็จะได้ตั้งแต่ สิบ เอ็ม หรือเปล่า สิบ เอ็ม ถึง หนึ่งพัน เอ็ม หรือว่า หนึ่งร้อย เอ็ม ไม่ทราบ แต่ถ้าหากกดยันโยก็ได้เพิ่มเป็นเกือบเท่าตัวนะครับ ประมาณนั้น ส่วนอีกทางหนึ่งก็ค่าความดีนะครับ ตั้งแต่หนึ่ง เฮ้ย ไม่ใช่ ตั้งแต่สิบ ถึงห้าสิบ หรือว่าถึง หนึ่งพัน ไม่ทราบนะครับ ก็ประมาณนั้นเหมือนกันนะครับ เนื่องจาก ผมไปดูในเว็บบอร์ดแล้วหน้ากิจกรรมมันหายไปนะครับ คงจะมีแปะไว้หลังผมอัดคลิปเสร็จแล้วมั้ง คงนั้นนะครับ แล้วก็ อะไรอีกวะ ของรางวัลมันก็มี เอาอีกอย่างหนึ่งขาดไม่ได้ครับ ค่าประสบการณ์นะครับ ตั้งแต่ห้าสิบล้านลงมานะครับ เป็นระบบการสุ่มหมดตั้งแต่เงินรางวัล ค่าความดีแล้วก็ค่าประสบการณ์นะครับหากยันโยมีกว่านะครับ โอเคครับ มันจะเรียกอะไรนักหนาเนี่ย พี่พอเสร็จแล้ว อ๋อ พอเสร็จแล้ว ไปไหนต่อปะ ไม่ไปไหนครับ โอเค ก็หลังจากนั้น หนึ่งวันได้หนึ่งดวงใช่ไหมครับ คนโยแลกได้สอง สะสมครบสาม ถึงจะมาส่งภารกิจได้นะครับ ถึงจะแลกของรางวัลเลือกจะแลกว่าจะแลกอะไร สามอย่างครับ โอเค สำหรับกิจกรรมนี้ก็มาแนะนำเท่านี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ บ๊ายบายครับ กับผม The Mister iseeyou ครับ